เฮ้ย เอาอยู่ตรงนี้ โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็ผม uke-uke ในเกม MiniWorld Creator กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็เรามาเล่นกันอยู่ในแมปที่ชื่อว่าหาปุ่มสิบด่านแล้วเขาเปรยว่าแบบว่าสิบด่านเนี่ยยากมากยังไม่มีใครผ่านเลยนะ <laughs> โอ้โห กูจะผ่านไหมเนี่ยนะโอเคก่อนที่จะเริ่มเล่นกันนะครับผมใครที่สนใจอยากเล่นเนี่ย MiniWorld Creator นะครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเข้าไปโหลดกันได้เลยหรือว่าจะไป search เอาในแอปพลิเคชันของน้องๆก็ได้นะสำหรับมือถือนะครับผมมีทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมอ่า iPhone Samsung Huawei อะไรเล่นได้หมดเลยนะครับผมไปหาโหลดกันได้เลยนะครับผมหรือใครที่อยากจะเล่นบน พี ซี ก็ไปโหลดใน Steam ได้นะครับแบบผมนั่นเองนะครับผมปุ่มหน้าตารูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคขอให้สนุกผู้สร้างชื่อนุ้ยนะครับผมขอบคุณคุณนุ้ยมากๆนะครับใครอยากเล่นนะครับนี่คือ ยู ไอ ดี ของคุณนุ้ยเนี่ย <laughs> โอเคป่ะลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะไปหาปุ่มกันนะฮะ อืมเขาบอกว่าถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยลองกดชิปอาจจะเจอก็ได้เอ๊ะ นี่หรือเปล่า เฮ้ย <laughs> ด่านแรกนี่ easy มากเลยคือหาภายในแบบหนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเพราะว่ามันจะพามนะฮะ โอเคมาเรามาลุยกันต่อเลยอันนี้เป็นด่านบ้านเนี่ยบ้านอู้มันอาจจะหายากก็ได้นะบ้านเนี่ยเพราะว่ามันหลังใหญ่ไงเมื่อกี้มันแคบเล็กๆง่ายๆอืม เดี๋ยวผมขอลองหาดูก่อนนะว่ารอบนอกบ้านนี่ผมว่าไม่น่ามีนะ อ่ะโอเค ยังไม่เจอนะครับมันจะเป็นปุ่มแบบกดไปเลยเหรอเออเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าทางต่อไปอ่านี่คือประตูตรงนี้ที่จะต้องเปิดแสดงว่าปุ่มเนี่ยน่าจะอยู่แบบในนี้แหละนะครับเป็นปุ่มกดนะฮะปุ่มกดเปิดประตูอ่าไม่ใช่เป็นสวิตช์นะฮะโกโกวาโกชีพุนฮันนิดาลองถูกวะนั่นแหละนะฮะ A E I O U คุณร้องทำไมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอืม เฮ้ย ข้างหลังนายอ่ะมีพิรุธนะรู้เปล่า อืมมันอาจจะอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่า แม่งกดไม่ได้ไงเดี๋ยวนะ แบบมึงซ่อนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยใช่เปล่าวะ ไม่อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันมันไม่สามารถกดได้นะแต่ว่าคือทำมาให้มันกดไม่ได้อยู่แล้วก็คือเกียน เกียนนั่นแหละนะ แต่อย่างนี้แบบคุณนุ้ยเกียน ก็เลยแบบว่าไม่สามารถกดปุ่มได้นะจ๊ะน้องๆน้องๆไม่สามารถผ่านได้นะจ๊ะ มีหลุมอยู่ข้างในนี้นะฮะทุกคนครับแต่ว่า ยังไม่เห็นปุ่มนะฮะมันกดไม่ได้แสดงว่ามันไม่มีนะครับ ผมว่าไม่น่าใช่ละ
One eternity later.
มันมันมีสิทธิ์สูงที่อยู่ในห้องเนี้ยแต่คือไปยังไงอะ <laughs> ไปกดไงอะโอ้ดี เวลานับถอยหลังเรื่อยๆด้วยนะ <laughs> ด่านเอ้ยเดี๋ยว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 เห็นอะไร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 นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้โห นึกว่าจะยาก ห้ามเข้าไม่งั้นตาย มันไม่เข้ากูอะ <laughs> โดดข้ามแม่งเลย เข้าไหมอะ หาปุ่มครับ หาปุ่ม วิด่านที่สองคือใช้เวลาไปเยอะมากกันทุกคน วันนี้มันจะมีป่าวะ คือโดดมาเนี่ย ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะ แต่ก็ไม่น่ามีนะ ว่ามันเป็นขึ้นหญ้าหมดเลย มันมันกดไม่ได้แล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่ปุ่มเลยครับ พี่น้องครับ Where is the button เออตรงนี้เป็นแบบว่าด่านหินหินนะทุกคน มันก็ อืม เขาบอกว่าห้ามเข้าไม่งั้นตาย แต่ว่าถ้าไม่เข้าเนี่ย อู้ อู้ ไปยังไงล่ะ ว้าว วิ่งเข้ามาดิครับ อ๋อ คือมันมีแหละ มันมีอะไรแหละ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ เอ๊ เฮ้ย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 อ่ะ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  เดี๋ยวนะ โอ้โห พี่ครับ พี่ คือมันไม่ใช่อะไรครับพี่ มันวิ่งไกลครับพี่ครับ อู้ รอมันเด้งกลับมา นี่ไง ก็ไปได้แล้ว ข้างล่างนั้นไปไม่ได้สินะ มันมีการแบบว่าไอ้นี่ด้วยอะหลอกล่อว่าเป็นปุ่มอะแต่ว่าจริงๆมันคือมันไปไม่ได้ทุกคน เมื่อกี้คือมัน มันตกลงไปตาย เอ้ย นี่คือชี้ลูกศรมาให้ไปไหนวะ คือมันอยู่ทางนี้เหรอ คือนายใบ้เราหรือเปล่า แต่เราก็ไม่เห็นอะไรนะ นายหลอกเราเหรอ คือตรงนั้นนะผมเอ้ย อู้ ผมเจอ ผมเจอ ว้าว ไปต่อได้ เรียบร้อยครับผม ผมมาถึงด่านที่สามแล้วนะครับ นี่คือทางไปต่อของเรา เราต้องหาปุ่มให้เจอว่าปุ่มมันจะอยู่ในลาวาหรือเปล่า คือแบบเขาทำมาแบบนี้คือมันยั่วยวนให้การกระโดดลาวาของผมนั้นสูงมากเลยนะครับ ผมแบบกระโดดตุ้มลงไปเลย แต่ว่าด้วยความฉลาดของผมจะยังไม่ลงไปแล้วผมลงไปที่บ่อนี้ และใช่ครับ ไหนปุ่มครับไอเวน <laughs> เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ นี่เหมือนแบบว่าผมเด้งขึ้นไปอย่างนี้เหรอ ใช่ปะ ใช่หรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วนะ คือมันมันทำเพื่ออะไรวะ อุ้ย นี่ไง เปิดแล้ว อ่ะอันเนี้ยขึ้นไง <laughs> ขึ้นไง ขึ้นไปยังไงก็ตาย อ่าจะต้องสลับสวิตช์ หรือเปล่า มันก็ดันนะ เออตายเลยเหรอ ไม่เป็นไร กูกดปุ่มแล้ว ตายก็ช่างมัน เดินมาใหม่ได้ นี่แล้วผมจำผิด นี่ไงผ่าน มันยากตรงไหนครับ ผมมีสี่แล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่างวะ เทพไม่จริงหาไม่เจอ เฮ้ย เขาเปยมาอย่างนี้แล้ววะ เทพไม่จริงหาไม่เจอ ถ้าผม ถ้าผมเจอคือผมเทพจริงฮะ ถ้าผมผ่านสิบด่านมันจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของเขาที่ ผ่านสินะ ผมจะอัดคลิปไว้เป็นสักขีพยาน ว่าผมเนี่ยผ่านด่านของคุณนะครับ คุณนุ้ย <laughs> นุ้ยญาติเยอะไหมนั่นมันนั่นมันนุ้ยญาติเยอะ อะไรอ่ะ <laughs> เก่งจริงว่ะ พอดีเก่งจริงว่ะกูฟุกแหละ ว้าว ผ่านนะครับผม มาด่านทะเลทรายกันดีกว่านะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า อ๋อ อันนี้คือปุ่มหลอกเหรอ ไม่ติด ไหนลองกดใหม่สิ หรือว่าปุ่มเปิดประตูไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า อุ๊ย ถ้าผมกดแล้วมันไม่เปิดอ่ะ Hey boy ตรงนี้หรือเปล่า boy ถ้าเข้าไปยังไงล่ะ boy ทำไมทรายมันดูแบบลื่นๆวะ ทรายจริงเว้ย <laughs> ทรายหรือหิมะ จะเป็นหิมะก็ได้นะ อึ๊บ แล้วก็บองเพชรก็ไม่หายไปนะเว้ย โอ้ยต้องไปยังไงอะ ไม่ได้ครับ มันเข้าไม่ได้ครับ ยังไม่เจออะไรที่แบบว่าน่าสงสัยเลยนะฮะ หรือว่า หรือว่าเขาให้ผมกระโดดขึ้นกระบองเพชรไปเรื่อยๆ แล้วก็ด่อมมองไปตรงนั้น อ่า ได้ดิ ลอง ลองดูไม่เสียหาย ฮึบ เราต้องรีบโดด ไม่งั้นเราอาจจะมองเท่งได้ ฮึบ โอ้ย หล่น โอ้ ผมว่าใช่ มันต้องกระโดดขึ้นกระบองเพชรนี่แหละ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคน ฮึบโดดลงมาเลยนี่แน่ ฮึบ อ่ะกูออกไงคือเปิดแล้วแหละจังหวะเนี้ยคือเปิดแล้ว ใช่ไหมมันต้องเปิดแล้วแหละ แต่ออกมาได้ไงต้องตายอ่ะต้องตายเท่านั้น โอ้โหแล้วกินยาไปขนาดนี้กว่าจะตายโอ้ my god เออเออเลือดเด้งตลอด <laughs> โอ้โหโอ้โหก็จะตาย กูยอมตายได้ไหมกด ทำอะไรให้มันตายแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออจะยอมตายทำไมอ่ะว่าเออเขาก็มีบล็อกอันนี้ให้โอ้โหเพิ่งสังเกต โอ้โง่จริง หาแล้ว ฉลาดทุกเรื่องแต่โง่เรื่องนี้อันนี้คืออะไร Time Machine ต้องการเชื้อเพลิงยานอวกาศ การเชื้อเพลิง จริงๆมันไม่น่าเกี่ยว แค่แค่แต่งมาให้มันแบบเป็นดวงจันทร์อะไรอย่างนี้ ฉันเอาน้ำแข็งมาถูรังฉันสิไม่ใช่คนละเรื่อง น้องๆอย่าไปหาดูนะครับผมถ้าอายุยังไม่เกินสิบแปดบวก ผมยังไม่เห็นปุ่มเลยนะครับผมแล้วก็เขาไม่มีคำเปยอะไรเอ๊ะ เอ๊ะ เข้ามาในนี้ได้แสดงว่าในนี้อาจจะต้องมี something หรือเปล่านะ ฮึบ ฮึบอุ๊ย เห็นแล้วเห็นแล้วแต่มันกดไม่ได้หรือเปล่า อุ๊ย ไหนครับใช่หรือเปล่ามันใช่ใช่ไหมนี่ไงล่ะง่ายสุดอันนี้คือง่ายสุดนี่คือน้ำยา ช่วยหายใจฉันเราจะกินเข้าไปบุ้ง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  ทิ้งไปขวดเปล่าเนี่ย คือว่ายน้ำหาปุ่มสินะ นี่ง่ายสุดเขาบอกว่ามันง่ายสุด แล้วอะไรอะไรคือแก๊สดำๆมีเรือด้วย คือผมยังไม่เห็นปุ่มเลยครับ ทุกคนครับนี่หรือเปล่าครับ ทำไมมันกดไม่ได้ครับ มันเปิดแล้วหรือเปล่าครับ ต้องเปิดแล้วนะครับ นี่ไงครับมันเปิดแล้วจริงด้วยครับผมผ่านแล้วครับทุกคนครับ อ่าแปดด่านแล้วเด้อ นี่อะไรอ่ะเอ้ย โอ้โห โอ้โหพี่ครับ ผมผมว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ หวานซะขนาดนี้โถใครมันจะไปโง่กดตรงนั้น หูพันรัวๆพี่ครับผมจะเล่นจบแล้วนะครับผมจะเป็นคนแรกนะครับผมที่เล่นด่านของพี่จบแล้วของพี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยหรือน้องนุ้ยไม่รู้แล้วแต่ว่าผมจะเป็นคนแรกที่พิชิต ทุกคนว่าใช่ผมก็ว่าใช่โอ้ยกูตกลาวาแล้วกูก็เอ้ยผมก็กำลังจะตายขออภัยที่ใช้คำว่ากูนะครับขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆอ่าจะพยายามควบคุมไม่อ้า โอ้ย ตาย แล้วมันไกลไง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย <laughs> ว่ายมาตรงๆเลยนะ ถ้าคุณว่าใช่ผมก็ว่าใช่ ผมว่ามันอยู่ด้านบนเว้ย มันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกไร้สาระ ใครเขาจะมาสร้างตรงนี้ ตรงลาวาก็เกลือแล้วใช้ไปแล้วใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ มันให้ปลากลัวโดดหลบลาวาไป มันโดดไม่ค่อยไม่ค่อยผ่านว่ะ แบบโดดไม่ค่อยขึ้นอ่ะ เอออย่างนี้ ไงต่อไงต่อตรงนู้น ตรงไหนอ่ะ ล่วงดิ <laughs> ยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่ต้องโดดมาก็ได้มั้ง ผมว่ามัน มันฝั่งอะไรไม่ได้หรอก หรือเปล่า จริงๆมันก็มีโอกาสนะ ไปโดดๆดู มันก็ไม่น่ามีอะไรนะ เนี่ย มันยืนตรงนี้ได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะ ผม ผมดูแล้ว ไม่มี ไม่ต้องสรรหาโดด ไม่ใช่ มันไม่ใช่ครับ ไอ้แค่ มันอยู่ตรงไหน ดีกว่า นะ จังหวะนี้ เฮ้ย เอ้า อยู่ตรงนี้ โถ่เอ้ย ไปโดดอยู่ตั้งนาน ไปตายอยู่ตั้งนาน โอ้โห อยู่แค่ตรงเนี้ย เฮ้ย จบแล้วเหรอ จบแล้ว โอ้ สนุกกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมให้คะแนนด้วยนะ ไม่เคยมีใครผ่านนะ แต่ผมผ่านนะครับผม มีไฟแจ็คให้ มีชุดเกราะ มีระเบิดให้ <laughs> ได้ดิ สักหน่อยไป วู้ ฉลองแชมป์ บัมบัมบัม วู้ อันนี้อะไร วู้นี่พลุ วู้ฮู้ โอเคครับผม ไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ใครที่อยากเล่น MiniWorld Creator ก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับผม มีทั้ง iOS และ Android นะครับผม ก็มาสนุกกัน วู้ฮู้ อืม ไปเลย วู้ นี่ ไปแล้ว ว้าว จุดไฟ ไปแล้ว วู้ บ๊ายบายทุกคน